เจ้าของซิงเกิลถูกสเปคออกแล้วนี่ครับขอบคุณนะครับเสียงปรบมือนะครับ คืนนี้รับบทเป็นพลายชุมพล เล่นกับน้องรถเบนซ์นะครับขอบคุณ และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายชาย ไอ้หนุ่มคนโก้น้องโดนัท หรือว่าสมเด็จน้อย เดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับพระเอกคนของใจพ่อมดนะครับ พร้อมด้วยพระเอกสไตล์เกาหลีนะครับน้องปาครับเดี๋ยวสักครู่พบกันครับพี่น้อง
สิบกว่าปี ผ่านพ้น หนูพายชุมพล เติบใหญ่
โอ้มีหนูด้วย
การเรียนบรรลุ ที่สุโขทัย แม่มาฝากไว้ครั้งก่อน นึกถึงเรื่องราว กล่าวร้าย จึงต้อง โยกย้ายที่อยู่ จึงได้ มาพบ คบครู คิดแล้วให้หดหู สังหรณ์ นึกถึง เรื่องราวคราวใด มันแค้น ไม่ไหว อาวรณ์
ชะตาชีวิต ของ ศิษย์วัด ร่ำเรียนเขียนหัดไม่ห่าง มีคติธรรม นำทางคอยฟังคำสั่ง ครูสอน ฝึกซ้อมหลายหน มันค้นหา สักวัน ก้าวหน้า แน่นอน
ขอบคุณรางวัล
ขอรับ
ตั้งแต่ข้าพเจ้าพาชุมพลมาอยู่ที่นี่ ก็อดคิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ เมื่อครั้งก่อนที่อยู่กรุงศรีอยุธยา ตอนนั้นข้าพเจ้าพลอายุได้สี่ถึงห้าขวบเห็นจะได้ พี่ไว หาว่าเราเป็นชู้กับพี่ศรีมาลา มันจะเป็นไปได้ยังไงเด็กสี่ห้าขวบ จะไปทำอะไรใครได้ ตบตีเราพาชุมพล เหมือนไม่ใช่น้องแท้ๆ ด้วยความน้อยใจ ก็เลยไปล่ำลา คุณย่า หนีคุณย่าทองประสี กลับมาหาแม่ที่แผ่นดินสุโขทัย แม่ของเรานั้นมาส่งไว้ที่วัดใหญ่ ทุกวันนี้ ได้ร่ำเรียน วิชาจากพระอาจารย์จนหมดสิ้น และที่สำคัญเลย มาอยู่ที่วัดใหญ่แห่งนี้ ก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อครั้งที่บวชเป็นเณรอยู่ ระหว่างกวาดลานวัด มีขอมดำดินหนึ่งตน โผล่ขึ้นมาจากดิน ได้นำคัมภีร์โบราณ หรือว่าวิชาขอม มาให้กับข้าพเจ้าพายจุมพล ด้วยความสงสัย จึงนำคัมภีร์โบราณคัมภีร์นั้น ไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกเราเอาไว้ ไอ้คัมภีร์ขอมนี้ไม่มีใครที่จะกล้าศึกษา และประสิทธิ์ประสาทวิชานี้แล้ว และหาได้ยากด้วย เด็กความที่เราอยากรู้และก็อยากร้อง จึงขอพระอาจารย์ศึกจากการเป็นเณร มาร่ำเรียนวิชาขอมดำดินจนหมดสิ้นณตอนนี้ข้าพายชุมพล มีวิชาที่เก่งกล้า ทั้งวิชาของพระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทให้ และวิชาขอมดำดิน อยู่ในตัวของข้าหมดแล้ว
ขอรับ
ไม่มีใคร ที่จะมาก้ำกายข้าได้ เจ้าว่าหรือเปล่า
จริงขอรับ แม้แต่เรื่องวิชาหรือเรื่องฝีมือมิมีสหายคนไหนกล้าเทียบพ่อพายชุมพลเลยขอรับ
แต่ตอนนี้ ในเมื่อประสบความสำเร็จ ข้าเรียนจบ อยากจะนำความเรื่องนี้ ให้กับพ่อแผนได้รับรู้สหายรัก
ขอรับ
วานใช้เพื่อนหน่อยนำจดหมายฉบับนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่การบุรี นำจดหมายฉบับนี้ ไปส่งถึงมือพ่อแผน จำเอาไว้นะ ห้ามให้ใครล่วงรู้ถึงข้อความในจดหมายนี้เป็นเด็ดขาดโดยเฉพาะเจ้าหมื่นไวยวรนาถรีบไปแล้วก็รีบกลับมา
ไม่ต้องห่วงเลยขอรับ
จงนำจดหมายลายมือ เอ้ยลายมือถือมันส่งถึงพ่อแผน เร็วพัน โดยทันใดโชคดีสหายรัก
ขอรับ เหตุการณ์ในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผน จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องตกเป็นข่าว
สวัสดีครับ
พระเอกน้องเอ็ดปาทยาจากบ้านบัวหลวง เจ้าของซิงเกิลคนของใจ และพ่อมดลูกหลานพี่น้องชาว ตะพานหินพี่น้องชาวพิจิตรรับบทเป็นขุนแผน เปลี่ยนกับพระเอกดอกดิน
ชีวิตคุณแผน แสนอัดอัน นึกถึง ลูกฉัน แล้วช้ำเสียดายความดีพ่อนี้ได้ทำไอ้ไว้มัน ขยำขยี้พ่อติดคุก ถูกขัง ไม่เจ็บเท่าฟังลูกพูด ให้น้อยใจ ที่สุด กับไอ้คำพูดคำนี้ ว่าเราออกจากคุก ก็เพราะเขา คิดแล้วเราน้อยใจ ไอ้วัยเอ๋ยไอ้วัย มาปลาใส บาดสี ให้เจ็บในใจเสียจังนึกถึงพ่อมังไม่มี ดูสิดูไอ้ไว คำพูดคำจาของมัน ไม่เคารพผู้เป็นพ่อเราไปเตือนมันดีๆแท้ๆว่ามันถูกเล่ห์กลเสน่ห์มนต์ดำแต่มันกลับยอกย้อนเรามีโอกาสนะไอ้ไวกับเราได้เห็นดีกันแน่
พ่อแผนครับพ่อแผน
ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวข้ารับรางวัลก่อน
ก็
ไป ห้ามขัดขืนนะ
เอารอก่อนให้พ่อคุณแผน
อยู่เฉย
แล้วก็ยักหน้าเรียกกับผมออกมานะพ่อแผน
ครับ
เอาทางด้านนู้นด้วยครับของใครครับดูด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวพอสวมใส่แล้วบิน
บัดนี้พวกกลุ่มมอญน้อย คิดกำเริบเสบสาร หวังจะยึดด่านเจดีย์สามองค์บุกเข้าสู่เมืองกาญแต่ผมให้ขุนพันจับตัวพวกมันมาหาพ่อแผนแล้วแต่พ่อแผน จะกำหนดบทลงโทษพวกมันด้วยครับ
ขอรับคุณพ่อ
ไอ้พวกชาวมอญ
ขอรับไม่มีที่อยู่อาศัย จึงได้คิดการแข่งข้อแบบนี้พวกกับผมรู้ว่าผิดพ่อขุนแผนจะลงโทษเส้นในก็สุดแล้วแต่พ่อแผนเลยขอรับ
ไอ้พวกชาวมอญกลัวจะไม่มีที่อยู่ เลยคิดทำแบบนี้กระด้างกระเดืองต่อกู ดีนะ
พ่อแผน
กูมีงานใหญ่รออยู่มีเช่นนั้นไอ้พวกชาวมอญกูจะสั่งมือสีให้กุดหัวทุกตัวตน
พ่อแผนครับ
ขอบใจมากครับพ่อแผน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
งั้นพวกกับผมทุกคนจะขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อพ่อขุนแผนไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยขอรับ
ดีอย่าให้มีอีกครั้งหนึ่งแล้วพวกมึงล่ะวะได้ข่าวลูกชายกูหรือไม่
ไม่ทราบข่าวคราวเลยครับพ่อขุนแผน
พ่อขุนแผนขอรับ นี่คือจดหมายจากพ่อพลายชุมพล ฝากมาให้ถึงมือพ่อขุนแผนขอรับ
ลูกชายกูเองงั้นเหรอ
ใช่ขอรับ
ดีพายชุมพลเขียนไว้มันต้องอย่างนี้ดีเลยลูกชายกูส่งข่าวเพราะเช่นนั้นมึงจงเดินทางไปบอกลูกชายพายชุมพลบอกว่ากูขุนแผนจะไปเยือนส่วนพวกมึงนำจดหมายจากกูเดินทางไปถึงมือพระภาษาและในจดหมายนี้จงเขียนไว้ว่ากูขุนแผนถูกชาวมอญจับตัวไปกูเชื่อว่าถ้าพ่อขุนแผนถูกชาวมอญจับตัวพระพันวษารู้ข่าวอย่างไรก็แล้วแต่ต้องยกกองทัพมาช่วยกูแน่แล้วนายทัพจะเป็นใครไม่ได้นอกจากไอ้ไวไม่ยามที่ไอ้ไวยกกองทัพมาไอ้ไวกับกูเห็นดีกันไป
ได้ครับ
ขอรับ
รับคำสั่งพ่อขุนแผน
การ
ขอบใจได้หมอน้อย
ครับ
มาพบเหตุการณ์ที่กรุงศรีอยุธยาฉากนี้พบกับพระเอกสไตล์เกาหลีไอ้หนุ่มคนนี้คือพระเอกน้องปาร์ค
ครับ ครับ
หรือน้องยอดรักอเนกราบนะครับ
ตรงนี้ไหม
รับบทเป็นสมเด็จพระพันวษา
สุด ครับ
กราบคำว่ารับใช้กับทุกท่านและติดตามไปด้วยพระเอกเสียงอ้อนน้องกิตติกรชัยโยนี่ครับเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับเดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับนางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชรขอบคุณรางวัลมอบไปกับพระเอกคนของใจครับพระเอกพ่อมดขอเวลากันนิดนึงนะครับไอ้หนูร้องไปด้วยดูครับรางวัลไปด้วยเออ
พระผู้สร้างสรรค์ องค์พันวสา ครองอยุธยากรุงศรี ชื่อเสียง จอมไทยดังไปทุกที ไม่เสียศักดิ์ศรี เสื่อมสูญ เหมือนมีพร ทศพิธ ไม่ใช่สิทธิ์ ผิดส่วน หากใคร เบือนบิด ทำผิดกระบวน ต้องใช้ โซ่ตรวนกระตุ้น ทั้งออกตก เหนือใต้ ต้องสุขสบาย สมบูรณ์
ผู้คอยพิทักษ์ บัลลังก์ มิเสื่อมสาม ตามสั่ง มีพระที่นั่งคอยดุล จะจดจำคำจอมเจ้า ทุกๆอย่างข้าว บุญคุณ
ท่านมาจากไหนเนี่ย
เจดีย์สามองค์พระเจ้าค่ะ
สั่งเสร็จเสด็จพันเออเอยด้วยทันใด ชื่นชอบขอบใจเออเอยไอ้หมื่นสี
น้อมคำนับรับคำเออเอยทำหน้าที่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พระพันวษาแห่งกรุงศรีเออเออเอย มีบัญชา
ข้าพเจ้าขอกลับด่านเจดีย์สามองค์กันแล้วกันนะท่านหมื่น